กวีพ่อสอนลูก วันใดที่ขนปีกเจ้าเข้มแข็ง เจ้าจะเห็นคุณค่าของสายลม วิชาความรู้ที่เจ้าสั่งสม ดุจมีดพร้าที่ลับคม คู่เหมาะสมการใช้งาน ก้าวต่อไปด้วยโชคชัยวาสนา มิได้มาเพียงการวาดฝัน ช่วงวัยชีวิตนั้นสำคัญ จงก้าวข้ามมันด้วยสติปัญญา บินให้ไกลไปให้ถึงจุดหมาย วันใดที่ขนปีกเจ้าเข้มแข็ง สายลมแรงจักให้คุณหนุนนำ วิชานะเจ้าคือเพื่อนยากเคียงกาย ทุกข์ยากลำบากปานใด อย่าด่วนถอดใจ ก้าวต่อไป สู้ต่อไป เพื่อจุดหมายอันงดงาม นกไม่มีขน คนไม่มีความรู้ยากสูงได้ จำไว้เถอะลูก ก่อนวัยจะผ่านพ้น